โอเค มาดูข้อนี้กันบ้าง ข้อเนี้ยนะครับ เป็นข้อสอบวิชาสามัญปี หกห้า ก็คือปีล่าสุดที่เราเพิ่งสอบมันไปเลย ข้อเนี้ยนะครับ เป็นเรื่องเวกเตอร์ โจทย์เนี่ยเขาให้มาว่าให้จุด A B C แล้วก็จุด D เนี่ยนะครับ จุด D เนี่ยเขาไม่ได้บอกมาว่าพิกัดตรงส่วนของตัว x เนี่ยนะครับคืออะไร แต่เขาบอกมาว่า x ห้า หนึ่ง ธรรมดา แล้วเขาบอกว่าไอ้จุดพวกเนี้ยนะครับ จุดพวกเนี้ยมันอยู่ในระบบพิกัดฉากสามมิตินะครับ แล้วก็ให้ x เนี่ยนะครับ ซึ่งมันเป็นจุดของ D เนี่ยเป็นจำนวนจริงนะ แล้วก็ถ้าเกิด A กับ เอ เอ บี เนี่ยครับตั้งฉากกับเวกเตอร์ ซี ดี แล้วหาขนาดของเวกเตอร์ เอ ดี เนี่ยเท่าเท่าไหร่ ก่อนอื่นเนี่ยน้องต้องมารู้ก่อนฮะว่าการสร้างเวกเตอร์จากจุดสองจุดเนี่ยมันสร้างยังไงนะครับ เวกเตอร์เนี่ยนะครับมันคือการการที่เราลากจากจุดจุดหนึ่งนะครับไปยังจุดจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ เราก็ลากจากจุดที่เราเริ่มลงปากกาเนี่ยเราจะเรียกมันว่าจุดต้นนะครับ ลากไปฮะจนถึงจุดที่ลงปากกาสุดท้ายเนี่ยเราจะเรียกว่าจุดปลายนะครับ แล้วจุดปลายของเราเนี่ยนะครับมันก็จะมีตัวส่วนของหัวด้วยนะครับเห็นไหมจุดเนี้ยคือจุดต้นนะครับ จุดต้น ตรงเนี้ยคือจุดปลายฮะจุดปลาย ความพิเศษของมันก็คือจุดต้นกับจุดปลายเนี่ยมันก็ต้องมีชื่อเรียกถูกไหมฮะจุดต้นเนี่ยพี่ให้เป็นเอ่อจุด A ก็แล้วกันนะครับ จุดปลายเนี่ยพี่ให้เป็นจุด B แล้วกัน อันนี้คือตัวอย่างเฉยๆนะ ไม่เกี่ยวกับโจทย์นะครับ จุด A เนี่ยนะครับมันก็ต้องเป็นเอ่อพิกัดฉากใช่ไหมพิกัดฉากเนี่ยถ้าเป็นสองมิติเนี่ยนะครับมันก็จะมีคู่อันดับสองตัว แต่ถ้าเกิดเป็นสามมิติเนี่ยมันก็จะมีคู่อันดับสามตัวดังตัวอย่างโจทย์นะครับ ทีนี้พี่จะให้เอ่อคู่อันดับของ เอ บี ที่พี่ยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยเป็นพิกัดฉากในระบบสามมิติแล้วกันนะครับพิกัดพิกัดฉากในระบบสามมิติเนี่ยก็ต้องมีสามคู่อันดับถูกไหมก็จะมีแบบสักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็คอมมาแล้วก็สักตัวหนึ่งแล้วคอมมานะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะเช่นเดียวกัน B ก็เหมือนกันนะครับอ่ะทีเนี้ยพี่เอ่อจะสมมุติเลขฮะให้จุด A เนี่ยนะครับเป็นพิกัดหนึ่ง สอง สาม B เนี่ยเป็นพิกัดสี่ ห้า หก ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูก่อนฮะว่าเวกเตอร์ตัวเนี้ยเราจะเรียกเขาว่าเวกเตอร์อะไรนะครับเวกเตอร์ตัวนี้นะครับมีชื่อเรียกฮะชื่อเรียกของมันเนี่ยก็คือเวกเตอร์ เอ บี นะครับน้องดูดีนะการเรียกชื่อเวกเตอร์เนี่ยเราจะเรียกจุดต้นมาก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยจุดปลายนะครับจุดต้นแล้วก็ตามด้วยจุดปลายนะครับก็คือเวกเตอร์ เอ บี เราดูดีนะแล้วทีนี้เวกเตอร์ เอ บี เนี่ยนะครับมันมีเอ่อพิกัดที่เขียนในรูป ไอ เจ เค เนี่ยยังไงนะครับการเขียนในรูป ไอ เจ เค ของเวกเตอร์ เอ บี เนี่ยเราจะเขียนได้ว่าอย่างนี้ฮะก็คือเอาจุดปลายนะครับลดกับจุดลบกับจุดต้น จุดปลายในที่นี้เนี่ยก็คือจุด B ถูกไหมลบกับจุด A นะครับอ่าวิธีลบเนี่ยน้องต้องดีนะลบเนี่ยก็คือเอาตัวที่มันคู่อันดับเดียวกันเนี่ยลบกันนะครับเอาคู่อันดับเดียวกันเนี่ยลบกันนะครับแล้วก็เอาคู่อันดับเดียวกันเนี่ยลบกัน พอลบกันเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะได้อย่างนี้ฮะก็เอาสี่ลบหนึ่งใช่ไหมก็เป็นอะไร สาม ไอ นะครับบวกกับอะไรฮะบวกกับห้านะครับลบกับสองถูกไหมก็เป็น สาม เจ นะครับสุดท้ายฮะบวกกับหกลบกับสามก็เป็น สาม เค นะอันเนี้ยคือ เวกเตอร์ เอ บี ฮะก็คือมีอยู่ในรูป ijk นะได้ สาม ไอ บวก สาม เจ บวก สาม เค ประมาณนี้ อันนี้คือพื้นฐานของเวกเตอร์ การสร้างเวกเตอร์จุดสองจุดเนี่ยน้องต้องทำให้แม่นนะ โอเค ทีนี้เรามาอ่านโจทย์ฮะ โจทย์เนี่ยเขาบอกว่าให้ เอ บี เนี่ยเป็นพิกัดอย่างนี้ ซี ดี เนี่ยเป็นพิกัดอย่างนี้นะ แล้วก็ให้ x ที่มันอยู่ใน d เนี่ยเป็นจำนวนจริง แล้วโจทย์บอกอีกครับว่าถ้าเกิด เอ บี เนี่ยนะครับตั้งฉากกับ ซี ดี แล้วหาขนาดของ เอ ดี เนี่ยเท่าไหร่ ถ้า เอ บี เนี่ยนะครับ ตั้งฉากนะครับกับ ซี ดี การที่เวกเตอร์สองเวกเตอร์เนี่ยนะครับมันตั้งฉากกันเนี่ยแสดงว่ามัน dot กัน ได้ศูนย์ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าน้องย้อนไปดูสูตรของเวกเตอร์ฮะ สูตรของเวกเตอร์เนี่ยเอาเวกเตอร์ u เนี่ยนะครับสมมุตินะเอาเวกเตอร์ u dot กับเวกเตอร์ v เนี่ยสูตรของมันก็คือขนาดของ u ขนาดของ v แล้วก็ cos เซตาถูกไหมอ่าถ้าตั้งฉากกันแสดงว่าเซตาของเราเนี่ยก็คือ เก้าสิบ แล้วน้องต้องรู้ฮะว่า cos เก้าสิบ ก็คือศูนย์นะครับศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์เพราะฉะนั้นเมื่อเวกเตอร์ตั้งฉากกันเนี่ยเราสามารถสรุปได้เลยฮะว่าเวกเตอร์สองเวกเตอร์เนี่ย dot กันแล้วก็ได้ศูนย์โอเคไหมครับอ่ะโอเค ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยก็คือว่าเอา เอ บี เนี่ยนะครับไป dot กับ ซี ดี เนี่ยนะครับต้องได้เท่ากับศูนย์อ่ะแล้วน้องก็ต้องรู้อีกว่า น้องก็ต้องรู้ครับว่าการ dot กันเนี่ยไม่ได้มีแค่ วิธีเดียวนะครับ มันจะมีวิธีนะฮะก็คือสมมุติว่าเวกเตอร์ A เอ่อเวกเตอร์ เอ บี เนี่ย ขอขอไปครับเอาใหม่นะเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v เนี่ยนะครับเอามา dot กันเนี่ยมันมีสูตรแบบนี้สูตรหนึ่งแล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเราเอาสัมสัมประสิทธิ์ข้างหน้า i ข้างหน้า j ข้างหน้า k เนี่ยมาคูณกันแล้วก็มาบวกกัน นะครับก็คือสมมุตินะไอ้ u v u v เนี่ยนะครับเวกเตอร์ u เนี่ยเป็น ai นะครับบวก bj บวก ck ส่วนเวกเตอร์ v เนี่ยก็เป็น di บวก ej บวก fk นะครับประมาณนี้ การ dot กันเนี่ยก็คือเอาตัวของ a คูณ d นะครับบวกกับ e คูณ b บวกกับ c คูณ f ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค ทีเนี้ยเรามาดูกันฮะว่า เอ บี กับ ซี ดี เนี่ยมันเป็นเวกเตอร์อะไร นะ a เวกเตอร์ เอ บี เนี่ยก็คืออะไรฮะเอาจุดปลายลบกับจุดต้นใช่ไหมในโจทย์เนี่ยก็คือเอาจุดหนึ่งลบกับศูนย์ใช่ไหมแล้วก็เอาลบหนึ่งลบกับสามแล้วก็เอาศูนย์ลบกับสองนะเราก็จะได้ว่าอะไรฮะ เวกเตอร์ เอ บี เนี่ย ก็คือหนึ่งลบศูนย์ก็ได้หนึ่ง i ใช่ไหมหนึ่ง i เนาะ อ่าแล้วก็ลบหนึ่งลบลบหนึ่ง ลบสามก็ได้ ลบสี่ j ถูกไหมแล้วก็ศูนย์ลบสองก็ได้ลบสอง k นะครับอ่า ต่อมาฮะเออตัวสอง ซี ดี บ้าง ซี ดี เนี่ยนะครับ ซี ดี ก็คือเอาจุดปลายลบกับจุดต้นถูกไหมก็คือเอา x ลบสองก็ได้ x ลบสอง i นะแล้วก็บวกกับห้าลบหนึ่ง j นะครับห้าลบหนึ่ง j นะพี่เขียนเป็นสี่ สี่ เจ เลยแล้วกันนะครับอ่า สี่ เจ แล้วก็สุดท้ายฮะเอาหนึ่งลบสามก็เป็นลบ สอง เค นะครับอ่ะเรารู้แล้วว่าเวกเตอร์ เอ บี กับเวกเตอร์ ซี ดี เนี่ยเขียนในรูป J I J K เราได้อะไร แล้วที่เนี่ยเขาบอกว่า เอ บี กับ ซี ดี เนี่ยที่เราคิดได้อะมันต้อง dot กันได้ศูนย์ใช่ไหม แล้วสูตรการ dot อีกสูตรหนึ่งเนี่ยก็คือเอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้า I J K เนี่ยมาคูณกันแล้วก็มาบวกกัน เราก็จะได้อย่างนี้ฮะ เอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้า I J K เนี่ยมาคูณกันมามาบวกกันก็คือการ dot อะต้องได้ศูนย์เราจะได้ว่าหนึ่งเนี่ยนะครับคูณกับ x ลบสองบวกกับลบสี่คูณกับบวกสี่ลบสี่คูณกับบวกสี่นะครับ แล้วก็บวกกับอะไรครับลบสองคูณกับลบสองลบสองคูณกับลบสองเอามาบวกกันทั้งหมดแล้วเนี่ยต้องได้ศูนย์เพราะว่า i เอ่อ a a b dot กับ c d ต้องได้เท่ากับศูนย์นะครับอ่ะเราก็ทำการคิดเลขเลย มีหนึ่งสมการนะครับหนึ่งสมการหนึ่งตัวแปรฮะเราสามารถหาคำตอบจากสมการได้ เพราะฉะนั้นเราก็คิดเลยฮะ x ลบสองนะครับบวกกับสี่คูณกับลบสี่เนี่ยก็ได้ลบสิบหกใช่ไหมแล้วก็ลบกับสี่นะครับอ่ะเราก็จะได้แล้วฮะว่าเออบวกกับสี่นะไม่ใช่ลบกับสี่เราจะได้ว่า x ลบสองบวกลบสิบหกแล้วก็บวกกับสี่เนี่ยก็ได้ศูนย์ใช่ไหมทีนี้เราย้ายข้างฮะ x ก็จะเท่ากับสิบหกบวกสองแล้วก็ลบกับสี่นะครับเราก็จะได้เออสิบหกบวกสองได้สิบแปด สิบแปดลบสี่ก็ได้สิบสี่นะครับอ่ะเท่ากับ x ทีนี้เรารู้ x แล้วฮะว่า x คือสิบสี่โอเคไหมทีนี้เราเอา x เนี่ยไปหาเอา x เนี่ยไปแทนในพิกัด d เนาะเราจะได้ว่าพิกัด d เนี่ยนะครับก็คืออะไรฮะก็คือสิบสี่ห้า หนึ่งนะครับสิบสี่ ห้า หนึ่งอ่ะทีนี้เรารู้หมดแล้วฮะว่าจุดทุกจุดเนี่ยอยู่ในพิกัดอะไรบ้าง แล้วโจทย์เนี่ยเขาให้หาขนาดของ เอ ดี ฮะ เอ ดี เนี่ยเราก็เอาพิกัด A กับพิกัด D เนี่ยมาตั้งไว้นะครับพิกัด D เนี่ยเราได้แล้วคือตรงนี้พิกัด A คืออะไรครับคือศูนย์ สาม สองใช่ไหมก็ศูนย์ สาม สองนะครับทีนี้เราสร้างเวกเตอร์จากจุดสองจุดฮะก็คือเอาเวกเตอร์ เอ ดี เนี่ยมาสร้างนะครับเราก็จะได้ว่าเอาปลายเนาะเอาปลายปลายก็คือ D เนาะปลายลบกับต้นสิบสี่ลบศูนย์ก็ได้สิบสี่ใช่ไหม สิบสี่ ไอ นะครับแล้วก็บวกกับห้าลบสามก็ได้ สอง เจ นะครับแล้วก็บวกกับหนึ่งลบสองก็ได้ลบ หนึ่ง เค นะครับอ่ะทีนี้เราได้ละว่าพิกัดเอ่อเวกเตอร์ของ เอ ดี เนี่ยก็คือ สิบสี่ ไอ นะครับบวกกับ สอง เจ แล้วก็ลบกับ k อ่ะทีนี้โจทย์เนี่ยให้หาขนาดของเวกเตอร์ เอ ดี ครับเราก็จะได้ว่าเวกเตอร์ เอ ดี เนี่ยก็คือ square root สิบสี่กำลังสองบวกกับสองกำลังสองแล้วก็บวกกับลบหนึ่งกำลังสองอ่าทีนี้น้องคิดเลขนะเราจะได้ว่าขนาดของเวกเตอร์ เอ ดี เนี่ยเท่า